สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันต่อกับ Online Talk Re:learning for the Future สิบเก้า ความท้าทายใหม่ในโลกที่ไม่เหมือนเดิม กับดิฉันลูกตาลค่ะ ฉัตราพรกงศิลป์ จากสถาบันอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่าโลกหลังโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร เรามาพบกับคำตอบตลอด สอง วันต่อเนื่องกับ สิบเก้า วิทยากรที่เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลังจากโควิด สิบเก้า ตรงประเด็นชัดๆ คนละ สิบเก้า นาทีค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันคิดใหม่ค้นพบโอกาสใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความปกติใหม่ได้อย่างรู้เท่าทัน และพร้อมที่จะก้าวต่อไปให้ไกลกว่าเดิมค่ะ ผ่านช่องทางไลฟ์ของ Facebook Fanpage ที เค Park อุทยานการเรียนรู้ และ YouTube TKParkchannel ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ดูการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้ามีประเด็นที่ต้องการแชร์หรือสอบถามกับวิทยากร สามารถส่งคำถามไว้ได้ที่ Facebook Fanpage ที เค Park อุทยานการเรียนรู้ค่ะ Local Alike นะคะ เป็นแพลตฟอร์มสตาร์ทอัพด้านการท่องเที่ยวชุมชนที่สามารถนำรายได้กระจายไปสู่ท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ซึ่งในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นนี้นะคะ ธุรกิจการท่องเที่ยวชุมชนก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยไปกว่าธุรกิจด้านอื่นๆเช่นกันค่ะ ใน สิบเก้า นาทีนี้นะคะ เราจะลองมาดูกันค่ะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ต้องโฟกัสกันบ้างในตอนนี้ อะไรคือทิศทาง โอกาส และความท้าทายใหม่ๆ ที่จะต้องเดินหน้าต่อไปเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติ ซึ่งวิทยากรของเรานะคะ จะมาพูดคุยกันในประเด็น การท่องเที่ยวชุมชนหลังโควิด สิบเก้า และตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่กับคุณสมศักดิ์บุญคำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Local อไลค์ จำกัดแล้วค่ะ ขอเชิญคุณสมศักดิ์เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า เรียกผมว่าไผ่ก็ได้นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Local อะไรอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ ที่มาการท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็งานของ Local อะไรที่เราต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในช่วงเวลานี้นะครับเพราะหมายถึงว่าถ้าเราอยู่รอดชุมชนก็มีโอกาสที่จะดำเนินต่อได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวของชุมชนด้วยนะครับผมอนุญาตขออนุญาต share screen นะฮะ ครับซึ่งก่อนอื่นในสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จัก Local อะไรนะฮะเราเป็นกิจการเพื่อสังคมที่เราก่อตั้งมาเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับในเรื่องของการทำการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนผ่านการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับซึ่งงานเราก็คือเชื่อมโยงคุณค่าประสบการณ์แล้วก็พยายามพัฒนาชุมชนให้สามารถจัดการท่องเที่ยวของตัวเองให้ได้โดยใช้คำว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นเครื่องมือนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อ คุณค่าและก็ประสบการณ์ของชุมชนที่เขานำเสนอผ่านกับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ งานของ Local Life หลักเราทำอยู่ที่จริง มันก็มีหลักการในการพัฒนาอยู่สี่ด้านด้วยกันก็คือเราเริ่มจากการพัฒนาคนพัฒนาพื้นที่ในชุมชนให้เขาสามารถที่จะ รู้ว่าการท่องเที่ยวจัดการยังไง เพื่อให้ยั่งยืนได้หลังจากนั้นเราค่อยแนะนำธุรกิจต่อซึ่งธุรกิจที่ผ่านมาใน แปดเก้า ปีที่ผ่านมาที่ Local Life ทำในชุมชนก็คือนำเที่ยวนะครับพาเที่ยวในชุมชน นะครับแล้วก็ทำประสบการณ์ท่องเที่ยวต่างๆนานาหลังจากนั้นเราค่อยเอาเทคโนโลยีเข้าไปถ้าชุมชนไหนเนี่ยพร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีง่ายๆอย่างอย่างที่เรานำเข้าไปคือตัวแค่เป็นแพลตฟอร์มของการท่องเที่ยวเพื่อทำให้ชุมชนสามารถเสนอขายท่องเที่ยวของตัวเองให้กับคนทั่วโลกได้ แล้วสุดท้ายงานของเราก็คือเรื่องการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ครับก็คือหลักๆง่ายๆคือการเอารายได้จาก ชุมชนจากท่องเที่ยวนี่แหละของเราและของชุมชนฝั่งของเราก็จะเป็นกำไรเพราะเราเป็นกิจการเพื่อสังคมเนาะก็ต้องเอากำไรกลับไปพัฒนาเราใช้เงินกำไรจากการท่องเที่ยวเนี่ยบวกรายได้ของพื้นที่ชุมชนที่เขาหักมาในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสังคมที่หรือปัญหา infrastructure ในหมู่บ้านที่เขาอยากแก้ซึ่งตอนนี้เราทำงานอยู่ประมาณร้อยกว่าชุมชนนะฮะทั่วประเทศแล้วก็ปีนึงเราส่งท่องเที่ยวเข้าไปประมาณ สี่หมื่น คนสร้างรายได้ก็ประมาณนี้ห้าสิบสี่ล้านบาทต่อปีแล้วเราเชื่อว่า กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก็สถานการณ์โควิดก็ทำให้เราต้องกลับมา มองย้อนหลังทีว่าการท่องเที่ยวชุมชนเราจะไปยังไงต่อสิ่งที่กระทบกระทบกับตัว Local Life แล้วก็ ชุมชนเองที่เราทราบอย่างที่เราประสบมาก็คืออย่างเดือนกุมภาพันธ์มีนารายได้ของ Local Life จากการจองทัวร์หรือว่าการที่แบบ ทัวร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งปีเนี่ยหายไปเกือบสิบล้านเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างหนักทีเดียวมาในสองเดือนชุมชนเองก็รายได้หายไปสิบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากช่วงแรกๆที่ทำที่ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์นะฮะในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปรายได้ไม่เกิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชุมชนสร้างมาก็ก็เริ่มหายไปเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือทำยังไงให้ชุมชนสามารถยังยืนการทำท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆมาที่ที่ต่อไปได้เพราะฉะนั้นต้องมานั่งดูว่าสินค้าท่องเที่ยวเรามีอะไรบ้างที่ไม่ใช่รอแค่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเราก็มานั่งคิดกันปรับธุรกิจโมเดลอะไรต่างๆมาขอความคิดเห็นจากที่ในชุมชน เราก็ จากที่เรามีแค่หน่วยงานทำทัวร์มี Marketplace ให้ให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้งานที่จริงโชคดีของ Local Alike ด้วยปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องเริ่มธุรกิจใหม่ซึ่งเราเริ่ม Local อร่อยมาตั้งแต่กลางปีนะฮะครับซึ่งซึ่ง Local อร่อยเนี่ยมันเราเราสร้างขึ้นมาไม่ได้บอกว่าเรามองเห็นว่าโควิดมันจะมานะครับคือเราเราเริ่มมองเพราะว่าเราเห็นว่าที่จริงชุมชนในหลายร้อยชุมชนที่เราทำงานเนี่ยบางชุมชนก็ประสบความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวนั่นหมายถึงว่าเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีรายได้หลักล้านหลักสิบล้านเกิดขึ้นแต่ชุมชนไหนที่ที่ยังไปการท่องเที่ยวไม่ได้เราก็ต้องหาโมเดลธุรกิจอื่นเข้าไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าอาหารชุมชนน่าจะเป็นอีกทางหนึ่งของ ของชุมชนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราทำมาเมื่อปีที่แล้วพอโควิดมาเนี่ยร้านอาหาร Local อร่อยเราทำแบบ chef's table นะฮะเอาพี่ๆในชุมชนบินมาที่กรุงเทพทำงานกับร้านอาหารสี่ดาวห้าดาวแล้วก็ให้พี่ๆชุมชนได้นำเสนอเมนูของเขาแปดเก้าอย่างมาให้ทุกให้ให้คนที่อยากทานจองมาทานทุกอย่างมันหายไปหมดเลยเราทำไม่ได้เราก็เลยมานั่ง brainstorm กันต่อว่าโอเคเราจะสร้างรายได้สร้างโอกาสให้ชุมชนต่อยังไงได้บ้างเราก็เลยเกิดมาเป็น โมเดลธุรกิจใหม่ซึ่งโจทย์ผมที่ให้น้องๆไปด้วยความที่เราเองเนี่ยการที่เราจะบอกว่าเราไม่มีรายได้แล้วทิ้งทุกอย่างโดยที่แบบทีมงานก็ไม่มีรายได้งั้นมันไม่น่าจะใช่ทิศทางที่เราก็เลยบอกน้องๆว่างั้นเรามานั่ง design thinking แบบ brainstorm แบบ design thinking กันเพื่อจะดูว่าโมเดลธุรกิจไหนที่เราจะทำได้ต่อจาก asset ที่เรามีผมมองว่า asset ก็คือชุมชนที่เราที่เราสร้าง relationship มาเป็นเกือบสิบปีเนี่ยนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อเขาได้นะครับเราก็เลยเกิดเป็น Local อร่อยดีอย่างแรกเลยที่มันต่อยอดจาก Local อร่อยดีก็คือ delivery ก็เราเอาแม่แม่ชุมชนมาทำอาหารให้คนกรุงเทพทานไม่ได้แต่เรา ยัง ส่งวัตถุดิบมาได้เราเอาใบกงกาเอาน้ำพริกแกงเขียวหวานจากชุมชนมาเราเอาผักปลอดสารจากชุมชนมาหรือเราเอาปอเปี๊ยะจากพี่ๆมาอะไรเงี้ยตัวอย่างต้นครับแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือด้วยความที่ทีมงานเราเกือบสี่สิบคนนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายว่าจริงๆ Local อร่อย Delivery มันก็อาจจะไม่พอสำหรับที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้เพราะค่าใช้จ่ายเราก็ประมาณนึงเราก็เลยต้องเกิดเป็นโมเดลสองโมเดลตามมาคือ Local A Lot A Lot นี่คือเยอะสิ่งนะฮะเพราะจริงๆชุมชนเรามีสินค้าเยอะแยะมากมาย Local อะไรที่ผ่านมาเนี่ยเราเราทำท่องเที่ยวก็จริงเราไม่เคยขายสินค้าชุมชนเลยเพราะเราทำออกแบบให้ชุมชนแล้วชุมชนขายให้นักท่องเที่ยวตรงเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า Local Lot น่าจะเป็นอีกหนึ่ง e-commerce ช่องช่องทางที่ขายสินค้าชุมชนได้ได้ง่ายคือที่ชุมชนต้องเรียนรู้ที่จะทำโลจิสติกของตัวเองส่งสินค้าของตัวเองมาที่กรุงเทพแล้วให้เราเป็น distributor ได้นะครับอีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือ Local Around Around ก็ไปทั่วไปฮะเพราะเรามีคอนเทนต์เยอะมากแต่แต่ทำยังไงให้ให้คนยัง connect กับการท่องเที่ยวได้อยู่เราก็เลยอยากจะทำ YouTube Channel ของเราเองนะฮะผมขออนุญาตไปเร็วๆแบบคอนเซ็ปต์ของ Local อร่อยก็คือเราอยากจะสร้างคุณค่าของอาหารผ่านชุมผ่าน อาหารของชุมชนเนี่ยแหละครับผ่านการ พัฒนาไปถึงระดับประเทศแล้วได้รับการยอมรับทำไงให้แกงแกงอ่อมปูนาของคุณแม่ที่ถ้าไปทานในชุมชนอาจจะนักท่องเที่ยวอาจจะงงๆนิดนึงแต่ทำไงให้แกงอ่อมปูนาสามารถยกระดับขึ้นมาแล้วให้คนรู้สึกว่าเออมันน่าทานเนี่ยปูเนี้ยออกเฉพาะหน้าทำนาเท่านั้นหน้าข้าวเท่านั้นถ้าไม่มีหน้านี้ก็ก็จะไม่มีโอกาสได้กินปูนาที่อร่อยแบบนี้อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอ หลักๆก็คือเราพัฒนาเชฟชุมชนเนาะเราไม่ได้เปลี่ยนสูตรใหม่เลยเราแค่อยากจะยกระดับขึ้นมาทำสไตล์อาหารให้น่าสนใจอาจจะปรับ recipe นิดนึงอ่าอย่างอย่างที่เคยใช้ผงชูรสก็ไม่ใช้ดีไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นหลักๆนิดเดียวฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เชื่อมโยง โดยเรารู้สึกว่าอาหารมันจะอร่อยมากขึ้นก็คือ story มันต้องมาแล้วมันก็เกิดการเป็นเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้น นะครับอ่าพอ Local อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า Local อร่อยมันไปต่อไม่ได้เพราะมันต้องอ่าปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็เลยมาทำ Local อร่อย Delivery เนาะซึ่งเราเราเรารู้สึกว่ามันเราไม่สามารถที่จะหยุดอะไรได้เพราะชุมชนเองก็ก็รอจากเราด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจทำเมนูที่สามารถ Delivery ได้อย่างตัวอย่างเป็นต้นนะฮะที่เราทำสปาเกตตี้ปลาช่องเนี่ยทุกคนอาจจะงงๆอาจจะไม่ใช่ comfort food มากนักนะฮะมันอย่างปลาช่องเป็นน้ำพริกของชาวอาขาที่เป็นน้ำพริกคล้ายๆน้ำพริกพม่านิดนึงที่อร่อยเหมือนกันอร่อยมากด้วยมาผัดกับสปาเกตตี้เป็น fusion food มันก็ทานได้จะมี ไก่ทอดรากชูอะไรเงี้ยรากชูนี่คือสมุนไพรของพี่ชาวผาหมีที่ที่เชียงรายเป็นชาวอาขารากชูเนี่ยมันเป็นเครื่องปรุงรสธรรมชาติคล้ายๆผงชูรสเลยฮะแทนที่จะใช้ผงชูรสก็ใช้รากชูแทน เป็นต้นนะฮะแล้วเราก็ จากประสบการณ์ที่บางทีเราทำอาหารที่มีอัตลักษณ์สูงๆขนาดเนี้ย คนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตอบรับดีมากเพราะบางทีมันต้องอธิบายบางทีการอธิบายมันต้องอธิบายก่อนหน้าแต่อธิบายอธิบายผ่านออนไลน์ก็สั่งซื้อปลาช่องคืออะไรไก่ทอดรากชูคืออะไรก็อาจจะงงๆเราก็เลยขยับมาทำ comfort food มากขึ้นอย่างเมนูเหล่านี้ฮะ น้ำข้าวน้ำพริกกะปิเรา ปลาทูก็สั่งปลาทูจากแม่กลองมาหรือว่าน้ำพริกข้าวแกงเขียวหวานก็สั่งแกงแกงน้ำพริกเขียวหวานมาจากนครศรีธรรมราชอะไรเป็นต้นหรือข้างๆเนี่ยขวามือก็จะเป็นปอเปี๊ยะคลองเตยซึ่งซึ่งทุกครั้งที่ทำ chef's table ของพี่คลองเตยเนี่ยปอเปี๊ยะจะเป็นเมนูที่ขายดีมากที่ทุกคนชอบมากเพราะน้ำจิ้มมีสูตรเด็ดน้ำจิ้มมะนาวดองของพี่ในคลองเตยเราก็เลยเอานี้มาขายในราคาที่ย่อมเยามากขึ้นเป็น comfort food มากขึ้นที่ทุกคนสามารถเข้าถึงโดยที่ไม่ต้องอธิบายมาก นะแต่เราก็ ผ่าแทรกไปด้วยวัตถุดิบของชุมชนในทุกจานอาหาร อีกอันหนึ่งที่ที่เราทำคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมทำเพราะเราอยากจะเห็นให้ชุมชนได้เข้าใจว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่มีเนี่ยสิ่งที่แม่แม่พ่อพ่อต้องพัฒนาต่อคือมีอาหารนะมีวัตถุดิบชุมชนนะถ้าเราปลูกให้ดีมันมีคุณภาพที่จะส่งไปให้ร้านอาหารทั่วกรุงเทพได้ใช้เนี่ยมันก็มีโอกาสได้หรือแม้กระทั่งสินค้าชุมชนนะฮะบางทีแม่แม่เขาทำ เลเวลหนึ่งให้เป็นสินค้าของที่ระลึกของฝากแต่จริงถ้าเขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเขาเปลี่ยนอะไรต่างๆนะมันสามารถขายได้มากขึ้นใส่ story เข้าไป Local เราเราตั้งใจที่จะเป็นตัวนี้เพื่อจะเพิ่มมูลค่าของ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 สินค้าชุมชน เรามีแค่สองโมเดลหลักคืออันไหนที่พร้อมขายเนี่ยที่ดีแล้วก็เราทำงานพัฒนากันมาเยอะหน่วยงานภาครัฐลงเงินตั้งเยอะเพื่อให้ชุมชนหลายๆชุมชนพัฒนาสินค้าตัวเองได้ถ้าพร้อมขายเนี่ยเราทำแค่เป็น distributor ครับเราส่งออกมาแล้วขายได้เลยเราเรากระจายสินค้าของชุมชนให้แต่ถ้าอันไหนที่ยังต้องพัฒนาต่อเนี่ยเราเรียกเป็น labeling ซึ่งซึ่งอันนี้หลายคนก็สามารถเอาไปทำต่อได้เพราะหลายชุมชนก็ยังต้องการเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น packaging design หรือว่า product design ที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับอันนี้คือสองอย่างที่โลโก้ วางไว้ อย่างอันนี้อย่างหน้ากากนะฮะที่เราทำจากแม่แม่เวียงท่าการที่จังหวัดเชียงใหม่คือแม่แม่เขาก็ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันเพราะว่าเขาเคยทอผ้าซึ่งเป็นผ้าคุณภาพที่ตลาดญี่ปุ่นส่งคือทอผ้าเป็นผืนแล้วส่งไปเลย พอ อยู่ดีออเดอร์มันก็หายไปหมดเลยลูกค้าไม่สั่งเพราะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้แม่แม่ก็ก็ก็ไม่มีรายได้อะไรเป็นศูนย์เราก็เลยชวนแม่แม่ร่วมกับดีไซเนอร์เรา ที่ที่ไปบอกว่างั้นเราทำหน้ากากกันแม่ขายให้คนในกรุงเทพได้ได้ใช้เพราะหน้ากากอนามัยมันก็หายากซึ่งหน้ากาก หน้ากากอ่าผืนนี้ก็น่าจะช่วยได้ นะครับเราก็ชวนแม่แม่ทำซึ่งขายได้ หนึ่งพัน ชิ้นภายในเวลาสิบวันอะไรเป็นต้นด้วยดีไซน์ใหม่ด้วยลักษณะแบบใหม่การนำเสนอแบบใหม่ หรือพวงมาลัยผ้าขาวม้าที่ที่มาจากที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอะไรเงี้ยครับที่ราชบุรีครับก็ ปกติขายผ้าขาวม้าก็ว่ายากแล้วเพราะฉะนั้นเรามาดัดแปลงหรือชุมชนเขาดัดแปลงอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นลักษณะเป็น distributor นะฮะแล้วเราเอามา labeling นิดหน่อยใส่โบผูกไปให้มันน่ารักมากขึ้นก็ขายได้อันนี้ก็ขายเป็นสินค้าที่ขายดี หรืออย่างเมลอนเป็นต้นนะฮะเมลอนที่สินค้าเกษตรตรงนี้ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าว่าได้รับผลกระทบเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลอย่างมังคุดอย่างทุเรียนเนี่ยชุมชนแทบไม่มีช่องทางในการกระจายสินค้าเหล่านี้นะครับเราก็อยากจะเป็นช่องทางในการให้ชุมชนสร้างรายได้จากการทำงานเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโลโก้เราก็จะเป็นสินค้าชุมชนที่ที่ไม่ว่าจะตามฤดูกาลหรือสินค้าดีไซน์เราก็พยายามจะเป็นช่องทางให้ ครับอีกหนึ่งอันก็คือ Local Around ที่เราทำก็คือเน้นเรื่องของการเรามีคอนเทนต์เยอะฮะเราอยากจะทำ channel ของเราเองเพื่อจะขายคอนเทนต์แต่อย่างหนึ่งที่เราอยากให้แม่ๆชุมชนเห็นว่าการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าใช้ดีๆเนี่ยมี potential สูงมากไม่ว่าจะเป็นสามารถทำไลฟ์ได้อย่างที่เราลองทำไลฟ์กับแม่ทำเป็น online experience นะฮะบ้านลวงเหนืออย่างในรูปเป็นต้นที่เขาเขามีวิถีชีวิตของความคนไทยลื้อนะฮะที่เชียงใหม่ มีเพลงมีอะไรที่ที่ไพเราะหรือหรือที่นครศรีธรรมราชชุมชนบ้านแหลมเป็นต้นที่แบบ ทุกครั้งที่ท่องเที่ยวไปออกเรือไปพระอาทิตย์สวยมากเราอยากให้เขาใช้โอกาสเนี้ยใช้ธรรมชาติที่สวยงามในการไลฟ์ให้คนได้เห็นได้กระตุ้นให้เขาอยากเดินทางต่อก็เป็นการสร้างทักษะของพี่ๆในชุมชนมาเรื่อยๆ ผมมาพูดถึงเรื่องการปรับตัวของชุมชนภายใต้สถานการณ์โควิดนี้คืออย่างแรกคือต้องยอมรับว่าเราการที่เราทำท่องเที่ยวแบบยั่งยืนโดยชุมชนเนี่ยเราปูพื้นฐานมาตั้งแต่แรกๆว่าการท่องเที่ยวมันต้องเป็นเครื่องมือรายได้แหล่งที่สองนะไม่ใช่รายได้หลักเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีกระทบได้ไหมรายได้จากการท่องเที่ยวอาจจะหายไปแต่ชุมชนก็ยังสามารถทำเกษตรกรรมของเขาเองทำเกษตรพอเพียงเขาได้เพราะฉะนั้น ถึงไม่มีรายได้แต่เขาก็อยู่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผลกระทบของเขาอาจจะน้อยกว่าคนในในเมือง แต่ถ้าเขามีภาระที่ต้องส่งลูกเรียนหนังสือหรือว่าที่ต้องเป็นหนี้เป็นสินแล้วไม่มีรายได้อันนี้ก็อาจจะมีผลกระทบเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นการปรับตัวของชุมชนมีหลายรูปแบบมากเลยที่เราชวนเขาทำหรือว่าที่เราเห็นเขาทำหลายชุมชนเริ่มเริ่มทำไลฟ์ขายของตัวเองมากซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่เคยทำอาจจะคิดว่างงๆว่าพ่อจะทำได้ไหมพี่จะทำได้ไหมตอนนี้ก็ขายได้ขายได้ดีเลยฮะอ่า ยกตัวอย่างหมู่บ้านอ่าที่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 เชียงรายขายลิ้นจี่ได้ยี่สิบตันเป็นต้นนะฮะจากการนำเสนอว่าลิ้นจี่ของเขาเนี่ยออกมาใหม่นะนำเสนอยังไงแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกับภาคีขายในกรุงเทพทำให้ขายลิ้นจี่ได้ภายในยี่สิบ ยี่สิบตัน ภายในสองวันเป็นต้นยกตัวอย่างนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ประสบผลสำเร็จมากแล้วเราก็ชวนต่อว่าจริงๆ ถ้าพัฒนาในเรื่องของการนำเสนอของตัวเองหรือว่าการเล่าเรื่องตัวเองให้กระชับมากขึ้นมันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ชุมชนจะเราเชื่อว่าการท่องเที่ยวสำหรับผมนะหลายๆหลายๆท่านอาจจะมองว่าการท่องเที่ยวมันจะกลับมาได้ได้ได้ช้าซึ่งเราไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ผมก็มีความคาดหวังว่าจริงๆมันน่าจะกลับมาได้ไวกว่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมหน่วยงานต่างๆนะทั้งเอกชนอย่างพวกเราในฐานะบริษัททัวร์หรือว่าอย่างหน่วยงานภาครัฐที่ที่อย่างการเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีเรื่องของการทำ standard ใหม่ขึ้นมาซึ่งเขาเรียกว่า เลขชานะ เอช เอส เอ Thailand Safety and Health Administration ซึ่งอันนี้เป็นเป็นมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น New Normal ที่ชุมชนเองหรือว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองจะต้องได้รับการเรียนรู้ว่าการจัดการเดินทางแบบไหน ให้มันน่าสนใจมากให้ให้มันปลอดภัยมากขึ้นจากการที่รถตู้นั่งเป็นสิบต่อไปอาจจะเหลือแค่ห้าหรือว่าจากการที่ไปนอนโฮมสเตย์จากห้องละ สามสี่ คนอาจจะเหลือแค่ห้องละคนหรือสองคนเป็นต้นตัวอย่างนี่คือสิ่งที่ชุมชนจะต้องเรียนรู้ซึ่งเราก็มีวางแผนจะทำเรื่องนี้กับชุมชนเพื่อจะส่งต่อให้จุดไหนที่จำเป็นต้องล้างมือก็จำเป็น ต้องล้างมือ ผมมองว่าโควิดนอกจากมันจะอ่ามันมันมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนมันมันส่วนใหญ่มันประสบผลประสบประสบผลด้านลบเนาะแต่มันเป็นโอกาสเหมือนกันที่ทำให้ประเทศไทยเราได้กลับมามองย้อนว่าว่าสินค้าท่องเที่ยวเราเนี่ย ต้องปรับปรุงอะไรบ้างแล้วถ้าเราปรับได้เร็วแล้วให้เป็นมาตรฐานใหม่ได้เร็วผมเชื่อว่าเราจะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งได้ไม่ยากเลยนะครับ การเที่ยวชุมชนเลยนะฮะผมว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนว่าทำให้มันเกิดเนี่ยก็ยากแล้วเชื่อว่าหลายๆคนในนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เที่ยวชุมชนหรือว่าอาจจะยังเข้าไม่ถึงชุมชนบางทีเราไปวัดเนี่ยแต่เราไม่เคยเที่ยวชุมชนข้างวัดเลยเป็นต้น เพราะการทำท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นที่รู้จักก็ว่ายากแล้วแต่การทำท่องเที่ยวชุมชนที่ยั่งยืนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง challenge เหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าโควิดเนี่ยมันนำมาซึ่งทำให้ หลายๆที่นะฮะ สถานท่องเที่ยวทางธรรมชาติในชุมชนอะไรก็แล้วแต่ ผมว่ามันได้รับการ recover ด้วยตัวของมันเองสองเดือนที่ผ่านมาเราเห็นเราเห็นป่าชายเลนที่สวยขึ้นเราเห็น ทะเลที่สวยขึ้นอะไรต่างๆนานาที่สวยขึ้นผมอยากจะมองว่าเราไปแบบเดิมไม่ได้เราเที่ยวแบบเดิมไม่ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งในมุมมองผู้ประกอบการเองผู้ประกอบการเองถ้าเราจะนำเสนอการท่องเที่ยวแบบเดิมๆเน้นการท่องเที่ยวที่ปริมาณเป็นหลักผมว่าไม่น่าจะใช่ในอนาคตเพราะฉะนั้นคำว่าการท่องเที่ยวยั่งยืน sustainable tourism มากขึ้น มันจะมามากขึ้นแม้กระทั่งคำว่า carrying capacity อะฮะเพราะมันจะเปลี่ยนเทรนด์กันเยอะมากคนจะเดินทางแบบ multiple origin มากขึ้นหมายถึงว่าคนจะไม่ เดินทางอะไรเป็นรถบัสนั่งไป สามสิบสี่สิบ คนคนจะเลือกเดินทางอะไรที่มันทำให้เขาได้ได้ได้สัมผัสกับคนอื่นน้อยมากขึ้นมันจะต้องมีกิจกรรมที่มากขึ้นการที่ไปนั่งดูอะไรไปมุงดูอะไรแบบเดิมมันจะไม่ใช่แล้วมันจะต้องมีการกระจายการทำท่องเที่ยวซึ่งการกระจายทำกิจกรรมท่องเที่ยวมากขึ้นซึ่งซึ่งถ้าชุมชนเตรียมเรื่องนี้ให้หมู่บ้านตัวเองมีกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลายมีมีสถานที่พักที่หลากหลายมากขึ้นมันก็จะดีกับชุมชนด้วยและที่สำคัญผมเชื่อว่าทุกคนในฐานะท่องเที่ยวจะได้เห็นว่าการเรียกว่า travel with care หรือการการท่องเที่ยวแบบที่ยิ่งเที่ยวแล้วมันยิ่งยั่งยืนมันจะเป็นยังไงเพราะเราเห็นแล้วหลังจากนี้ผมเชื่อว่ามันจะมีภาพความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ที่เขา recover ตัวเองในเวลาสองเดือนนี้กลับมาแล้วเราจะเป็นเครื่องกระตุ้นให้เราว่า ถ้าท่องเที่ยวแบบใหม่มันก็จะยังคงอยู่แบบเดิมได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เราได้เรียนรู้แล้วเราก็จะส่งต่อต่อยอดแล้วก็กำลังทำงานกันอย่างหนักกับพี่ๆในชุมชนเพื่อเตรียมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นครับก็ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของโลโก้ไลท์แล้วก็ชุมชนในเครือข่ายที่เรากำลังทำงานมาเพื่อจะเพื่อจะรอรับ ขึ้นการท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับมาฮะซึ่งเราคาดหวังกันว่ามันจะกลับมาได้เร็วขึ้น ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณไผ่นะคะ คุณสมศักดิ์บุญคำค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท โลเคิล อไลค์ จำกัดค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการชมไลฟ์กิจกรรม Re:learning for the Future สิบเก้า ความท้าทายใหม่ในโลกที่ไม่เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์เพจของ ที เค Park อุทยานการเรียนรู้ แล้วก็ตั้งค่าการติดตามให้เป็น See First นะคะ หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนโพสต์การถ่ายทอดสดนะคะ เท่านี้ค่ะเราก็จะไม่พลาดการชมไลฟ์กิจกรรมดีๆของ ที เค Park แน่นอนค่ะ แล้วก็อีกสักครู่นะคะ ในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ เราจะกลับมาพบกับหัวข้อธุรกิจบันเทิงที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมค่ะ เดี๋ยวพบกันค่ะ